เปิดชีวิตล่าสุดดาราหนุ่มดังหลังป่วยหนักหวนคืนวงการบันเทิงแล้ว จากที่ทราบกันว่านักแสดงหนุ่มธีร์ภูมิธนวัชร์บุญลือประดิษฐ์ เคยป่วยหนักด้วยวัณโรคทับตับและต่อมน้ำเหลือง ร่างกายซูบผอมเหลือแต่กระดูก เจ้าตัวก็รักษาตามอาการไปจนอาการดีขึ้นตามลำดับ ท่ามกลางกำลังใจจากเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ล่าสุดแฟนคลับมีเฮจะได้เห็นผลงานของเขาอีกครั้ง เนื่องจากตอนนี้หนุ่มธีร์กลับมารับงานวงการบันเทิงแล้วหลังหายป่วย โดยเจ้าตัวเปิดใจว่า หลังจากที่รักษาโรคมาตอนนี้สุขภาพกลับมาแข็งแรงแล้ว และกลับมามีผลงานในวงการบันเทิงบ้าง อีกทั้งมีผู้ใหญ่ที่ให้งานโปรดิวเซอร์ ดีใจมาก และเต็มที่กับการทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเช่นกัน ผมทำเบื้องหลังสามเรื่องเรื่องแรกคือ Fighting Love มีนักแสดงคือจิมมี่เดอะเฟสมะนาวสอนศิลป์สมจิต จงจอหอมาร่วมงานมีซีรีส์วายอีกเรื่องที่กำลังถ่ายทำผมเล่นเป็นหมอแล้วเรื่องที่สามคือ ใกล้เปิดตัวอีกเรื่องชื่อว่า สาม สอง หนึ่ง เรื่องลึกลับซับซ้อนทั้งสามเรื่องนี้ผมเป็นโปรดิวเซอร์หมดเลย ส่วนเรื่องที่คุณแม่ป่วยเป็นเรื่องจริงครับ ผมมาดูแลแม่ตอนนี้แม่ป่วยติดเตียงและซีกขวาอ่อนแรง ผมมีกำลังใจเรื่องแม่ดีผมทำงานทุกวันนี้เพื่อแม่ดูแลท่านอย่างดีป้อนข้าวป้อนน้ำ ทำเองหมดไม่ได้จ้างพยาบาลอะไรคือมาคิดดูเพราะตอนเด็กๆแม่ก็เลี้ยงผมมาผมทำให้แม่ตอนนี้ก็รู้สึกดี ที่เราดูแลแม่ตอนนี้ไม่ได้ครึ่งหนึ่ง ฝากบอกหลายๆคนตอนนี้ดูแลแม่ให้ดีที่สุด